กับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับช่อง นำโชคนะครับนำโชคชาแนล อ่ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสองนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าสำหรับงวดนี้นะครับเป็น อ่าเลขออกวันที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะ อ่าแอดก็บ่ค่อยมีเวลาว่างนะครับเวลา อ่าก็มาทำอ่าอย่างอื่นนะครับเพราะว่าอ่าช่วง อ่าบางหันก็จะเป็นช่วงปีใหม่เนาะ ปีใหม่แล้วก็ ต้องทำ ภารกิจให้สำเร็จนะครับ นี่ก็คือชุด โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งเองนะครับเนาะ ก็คือติดตั้งเองทั้งเบิด บ่ว่าจะเป็นการออกนะครับออกเชื่อมเหล็ก บ่ว่าจะเป็นการนำแผงมานะครับเนาะแล้วก็ มาลง ระบบไฟนะครับมาเฮ็ดระบบไฟเองนะครับเนาะก็คือ เฮ็ดเองทั้งเบิดเลยนะครับ นี่ สำหรับ งวดนี้นะครับก็ ก็เป็น งวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะก็มี เลขมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับ เลข งวดนี้นะครับก็ แอดก็ให้ไปแล้วในทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะครับก็ ให้ไปตั้งแต่ต้นๆงวดพุ่นล่ะครับแต่ว่า บ่ได้ให้ทั้งนี้เพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะครับ ก็คือคือว่านั่นล่ะมันมันมันยากเนาะ ก็ งวดนี้นะครับแอดก็วิเคราะห์นะครับ มี มีเลขสามชุด ที่ให้ทั้งเฟซทั้งไลน์เดี๋ยวจะแคปหน้าจอให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่าการแคปหน้าจอนี่ก็คือเป็นหลักฐานในการ ให้นะครับมันจะมีระบุวันเวลาบอกอยู่แล้วนะครับ มีเลขสามชุดนะครับเนาะ เลขสามชุดแต่ว่าก็จะไปตรงกับเลขดังเพิ่นคือเก่าล่ะครับเลขดังเลขอันเพราะว่าเลขแอดนี่มันเป็นเลขวิเคราะห์นะครับเนาะเป็นการวิเคราะห์ วิเคราะห์มันบ่ได้เกี่ยวกับความฝันนะครับเนาะจะไปตรงกับความฝันไผก็ อ่า บ่ว่ากันนะครับบ่ว่ากัน อ่าสำหรับตอนนี้ระบบไฟก็เรียบร้อยนะครับ อ่าน้ำไหลอยู่ ในเวลา แปดโมงสิบแปดนาทีนะครับตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงยี่สิบนะครับ อ่าเพิ่งไหลไปสองนาทีอ่า อ่า มันเป็นชุดใหญ่นะครับเนาะอ่าแผงนี่เป็น สองแรงนะครับเป็นสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ติดตั้งเองทั้งเบิดเลยนะครับเนาะก็อาจจะมีคนมายกซอยเนี่ยจักหน่อยนะครับ อ่าเว้าถึงเรื่องเลขนะครับเรื่องเลข เลขตัวแรกที่แอดจะให้นะครับเนาะก็เป็นเลข อ่าเลขเน้นเนาะครับ อ่าผิดถูกก็บ่ว่ากันนะครับก็เป็นแนวทางในการให้ อ่าให้โชคอ่าหวังว่าจะมีโชคนำกัน อ่าก็ เอาไปเสี่ยงก่อนเด้อครับเด้อเอาไปเสี่ยงแล้วก็เอาไป เบิ่งแนวทางก่อนว่ามีโอกาสเข้าส่ำใดนะครับ เลขงวดแรกนะครับ เอาเลขตัวแรกนะครับ เลขตัวแรกก็เป็น เลขสิบเก้านะครับ สิบเก้า ก็คือ หันหัวหกขึ้นนะครับเนาะก็เป็นเลขสิบเก้า อ่าก็ เลขสิบเก้านี่ เลขสิบหกมันอันนะครับก็ต้องเป็นเลขสิบเก้า ก็คือจังสี่เนาะครับเนาะอ่ามี อ่า เอฟ ซี นะครับมี เอฟ ซี อ่าอยู่ บ้านโนนขามเนาะครับอ่าคุณแม่วันนะครับ แม่วัน ก็เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับแอดเพิ่นฝันยามใดก็ อ่าเลขอยู่บ่ไกลจาก อ่าแอดนะครับเนาะก็จะเป็นอ่าบ่ว่าจะเป็นเลขรถหรือบ่ว่าจะเป็นเลข อายุนะครับ ก็จะเข้านะครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันคือกันเนาะครับเพิ่นฝันเมื่อ อ่าสามมื้อที่แล้วนะครับเพิ่นฝันว่า อ่าขี่รถอ่ามอไซค์คันนั้นล่ะคันที่เป็นไฟฟ้านะครับ ขี่รถมอไซค์ไฟฟ้าไปหากวานะครับ ก็มีโอกาสแม่นนะครับแล้วก็เลขนี่ก็น่าจะอยู่บ่บ่ไกลเนาะครับเนาะ ก็คือ อ่าเลข ทะเบียนรถของแอดนี่ก็จะเป็น หนึ่งหกหกเก้านะครับ หนึ่งหกหกเก้าก็คือ อ่า หนึ่งหกกับหนึ่งเก้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ เลขหกกับเลขเก้าเลขตัวเดียวกันก็คือหนึ่งหกหกเก้านี่ ก็จะเป็นแอดก็ให้เป็น หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าอ่าเพราะว่าหนึ่งหกจังไดก็อันแน่นอนนะครับ หนึ่งหก อ่าเลขตัวที่สองนะครับเลขตัวที่สองนี่ เลขตัวที่สองนะครับเลขตัวที่สองเป็น อ่าตัวที่ รองลงมานะครับก็เป็นศูนย์ห้านะครับ เพราะว่าศูนย์ห้าเดือนธันวาคมบ่ทันออกนะครับ แอดก็ อ่าวิเคราะห์ว่าเป็นศูนย์ห้านะครับ อ่าตัวที่สามก็จะเป็นเก้าห้านะครับ เก้าห้าก็คือเลขเดือนธันวานะครับบ่ว่าจะเป็นศูนย์ห้าหรือเก้าห้า ก็เป็นเลขของเดือนธันวาเลขเดือนเก่าตามที่ เคยให้ไว้นะครับเลขแปดเก้า อ่า ให้ของแม่นงนะครับแม่นงบันปะกอนะครับ ให้แปดเก้าไว้ให้ตามนะครับแล้วก็ไปให้ที่อ่าหลายจุดนะครับ ให้ตามเอาบ่ว่าจะเป็นทางอ่าบ้านนาเยียนะครับอ่าแถวโคกไร่โคกนาที่ผ่านเข้าไปก็ได้ให้ไว้แปดเก้า แล้วเขียนบอกว่าตามเอานะครับอ่าเลขตัวนั้นก็ออกนะครับอ่าออกในช่วงเดือนธันวานะครับปลายปี อ่าสุดท้ายนะครับอ่า ก็คือเลขออกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเบิ่ง นะครับเนาะ มาเบิ่งนะครับว่า น้ำแปดโมง ยี่สิบอ่าน้ำไหลดีบ่นะครับเนาะน้ำจะไหลเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ นี่คือเป็นช่วงที่ แปดโมงยี่สิบนะครับ แปดโมงยี่สิบน้ำจะไหลประมาณนี้นะครับเนาะ นี่คือแปดโมงยี่สิบ อ่ากำลังกำลังของมอเตอร์มันสองแรงนะครับเนาะ อ่า ซัมเมอร์ตัวนี้มีกำลังสองแรงนะครับ การผลิตกระแสไฟก็ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่ การผลิตกระแสไฟก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ลักษณะของ อ่าวนไฟตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับหนึ่งร้อยแปดนะครับ ลักษณะของการหมุนนะครับ รอบนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อหนึ่งนาทีนะครับ สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อหนึ่งนาทีกระแสไฟที่ผลิตได้ก็คือ สองจุดหก แอมป์นะครับตอนนี้ วัตต์ไฟที่ผลิตได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก วัตต์นะครับเพิ่งได้ซ้ำนี้นะครับแต่ว่าก็ น้ำไหลแล้วนะครับเนาะ อ่า นี่แหละครับ เฮ็ดเองทั้งเบิดนะครับเฮ็ดเองทั้งเบิดเลย อืม ก็ให้เพิ่นจับซอยแหน่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือระบบนี้ผมเฮ็ดเองนะครับเนาะ นี่คือการทำงานของ แอดนะครับ ครับ จังไดก็กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องนำโชคชาแนลนะครับหวังว่าจะ มีโชคมีลาภกันนะครับในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ ก็คือเป็นงวดที่ งวดของวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับเพิ่ง ทำคลิปมา บ่โดนบ่นานนะครับเดี๋ยวจะพาไปติดตามความฝันของคุณแม่ติ๋มนะครับ กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ